มาหาซื้อดอกไม้ไปให้ลูกสาวค่ะ วันนี้นะคะโรงเรียนน้องนานินาโนลูกแฝดของจอยเนี่ยมีงานแจกประกาศนียบัตรจบป .6 ค่ะอุ้ยไวเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ลูกสาวจอยก็จบป .6 เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมเข้าม .1 แล้วนะคะจอยก็มาเดินที่ตลาดดอกไม้นะคะ แถวบ้านจ้ะโอ้โห ดอกไม้เยอะมากเลยนะคะ ปกติเนี่ยจะมาเดินซื้อดอกไม้นะคะไหว้พระไหว้เทพค่ะ แต่วันนี้ก็มาหาซื้อนะคะช่อดอกไม้ให้ลูกสาว น้องนาโนนะคะ ก็ชอบสีชมพูกับสีขาวนะคะ เป็นกุหลาบ ส่วนน้องนานิเนี่ยชอบกุหลาบขาวค่ะ วันนี้เราก็เลยมาซื้อดอกไม้นะคะ ตามสีที่ลูกชอบค่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขามีหลากหลายร้านให้เลือกมากๆ แล้วก็ราคาดีงามพระราม6พระราม7พระราม8ถ้าไม่ติดเทศกาลวาเลนไทน์หรือเทศกาลลอยกระทงนะคะ ราคาก็น่ารักนะแกดูสิ ดูร้านนี้สิอลังการงานสร้างและฉันก็เจอแล้วนี่เลย ช่อนี้เลยชมพูขาวนะคะ เป็นรูปหัวใจด้วยแกเขาจัดแบบดอกไม้เป็นรูปหัวใจเลยอะฉันก็เลยจัดช่อนี้ให้น้องนาโนนะคะอลังการงานสร้างมากๆ ไม่รู้ลูกจะถือไหวเปล่าแต่แม่เนี่ยแกมันเป็นความปลื้มปริ่มประทับใจนี่แค่ป.6 ถ้าปริญญาตรีเนี่ยน่าจะมีน้ำตาคลอกันเลยทีเดียวนะจ๊ะอ่ะก็จัดช่อนี้เลยค่ะนี่เป็นรูปหัวใจเลยนะคะให้น้องนาโนแล้วเราก็ได้ของน้องนานี้แล้วร้านใกล้ๆกันก็เป็นกุหลาบขาวนะคะ ช่อใหญ่แบบนี้เลยจ้ะไปะเดินทางไปโรงเรียนลูกกัน เพราะเราต้องไปลงทะเบียนก่อนเข้างานค่ะทุกคนจ้าตื่นเต้นน่ะ
เด็กหญิงระวีนิภาโตตะวณิช เด็กหญิงระวินนิภาโตตะวณิช เริ่มต้น
50 บาท
50 บาทนะคะไปเรื่อยๆ มีตัวใหญ่มี200
นะครับ
บาท
พี่นี้ดอกนี้ลูกพี่นี้ช่อนี้ค่ะเดี๋ยวแม่มีพวงมาลัยให้ด้วย
มีตัวเล็ก 200นะคะมีตัวใหญ่ 450
เดี๋ยวทีละคนให้พ่อให้ก่อนทีละคน
โอ้ มีหลายสี
หลายสีนะคะ มีกุดดอกไม้มีให้ครบเลยนะคะ
อ่ะ
มีหลาย
สวัสดี
เห็น
สี
ค่ะ
เด็กคนไหนเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะพ่อคุณปั๊ม
อ่า
เห็นมีเด็กๆคนหนึ่งเขาเล็งเอาไว้ว่า
อ่า
โอ้
หนูอยากได้ตุ๊กตา
มาที่จุดจำหน่ายของที่ระลึกได้เลย
ใช่
ไหนไม่โนหันดอกไม้มานี่
มีคนทักหมดแล้วนะคะประกาศนียบัตรเด็กชายค่ะ
อ่ะพ่อ
ลูกสาวของฉันถึงกับทำหน้าช็อกเลยทีเดียวนะคะ เมื่อเห็นช่อดอกไม้นะคะของคุณพ่อคุณแม่ที่มอบให้ค่ะ <laughs> และแล้วนะคะดิฉันและคุณสามีก็ต้องแบกไปแบกกลับเองเพราะลูกถือไม่ไหวค่ะ แกช่อหนึ่งเนี่ยมันหลายดอกมันหนักมากๆเลย ก็เป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่เนอะลูกเรียนจบอะแก นี่แค่ป.6 ถ้าปริญญาตรีน้ำตาอาบแก้มกันเลยทีเดียวค่ะพอทำพิธีเสร็จแล้วนะคะ เราก็รับลูกกลับบ้านเลยเดี๋ยวจะพาสองสาวเนี่ยไปกินอาหารต่อที่ร้านนี้ค่ะเพราะสองสาวเนี่ยอยากกินมากๆแล้วก็หิวข้าวด้วยนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาเมนูที่เราสั่งมากินกันนะคะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปหาซื้อของขวัญค่ะน้องนานิโนบอกว่าอยากจะหาซื้อของขวัญให้พ่อครูแม่ครูที่โรงเรียนค่ะ แทนคำขอบคุณนะคะที่แบบโอ้ยดูแลกันมานะคะ สั่งสอนกันมาหลายปีจ้ะโอ้ยฟังอย่างนี้แล้วฉันก็แบบ happy เนอะลูกแบบเป็นเด็กที่น่ารักมากไงโยนย้อนลูกตัวเองสุดเลยกูเนี่ยแล้วเขาก็มาดูตุ๊กตาค่ะ ให้พ่อครูแม่ครูค่ะตุ๊กตางงเหมือนกันนะก็แล้วแต่เขาเลยค่ะเขาก็เลือกค่ะฉันมีหน้าที่จ่ายตังค่ะ ร้านเนี้ยเป็นร้านประจำนะที่สองสาวชอบมาซื้อของขวัญค่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนให้ตัวเองก็มีตัวเองนี่จะบ่อยมากเลยนะร้านนี้นะคะเลือกยังไม่เสร็จเหรอลูกครูเยอะนะให้พ่อครูด้วยแม่ครูด้วยนะคะแต่ก็ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาให้คนไหนบ้างอะแกก็แล้วแต่เขาอะนะคะเขาก็เลือกให้แม่ครูเขาก็รู้สไตล์นะว่าอันเนี้ยแม่ครูก็จะไปใส่ปากกาเครื่องสำอางได้อะไรประมาณนี้นะคะเขาก็เลือกเองเลยว่าเนี่ยแม่ครูชอบสีนู้นสีนี้เขาก็รู้เนอะพอเสร็จแล้วนะคะเขาก็ขอซื้อของขวัญให้ตัวเองค่ะด้วยที่อย่างที่บอกค่ะว่าน้องนานินาโนเนี่ยนะคะติวหนักมากตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะติวสอบเข้าม.1 ด้วยนะคะแล้วก็ติวสอบที่โรงเรียนเดิมด้วยก็คือเลิกเรียนถึงบ้าน 4 โมงครึ่งติวต่อถึงประมาณทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มทุกวันนะคะหนักหน่วงมากๆนะคะและนี่ก็คือของขวัญนะคะให้เด็กที่ตั้งใจเรียนค่ะเด็กๆน้อยๆนะคะทุกคนเขาก็เลือกเหมือนกันเลยส่วนคุณพ่อนั้นก็มานั่งต่อเลโก้รอค่ะเวลาลูกเมียช้อปปิ้งเขาก็จะมานั่งรอ 3-4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงก็ไม่เคยบ่นค่ะก็ทำอะไรของเขาไปเรื่อยค่ะนี่คือความน่ารักของคุณพ่อนะคะลูกเมียจะไปไหนก็ขับรถพาไปไม่เคยบ่นจะทำผมทำเล็บช้อปปิ้งก็ไม่เคยบ่นนั่งรอ 4-5 ชั่วโมงก็รอได้ค่ะทุกคนจ๋าอ่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อคุณลูกเขานั่งต่อเลโก้ก่อนสักครู่นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะก็มาหาดูเสื้อผ้าค่ะนะคะน้องนี้อยากได้เสื้อยืดสัก2ตัวนะคะส่วนน้องนาโนเนี่ยน่าจะไม่มีไซส์เพราะน้องนาโนเนี่ยจะตัวค่อนข้างเล็กกว่าน้องนานินะคะส่วนน้องนานิเขาจะแต่งตัวแบบไซส์ผู้ใหญ่ได้แล้วก็คือแต่งตัวแบบไซส์จอยได้แล้วรองเท้าก็ล่าสุดก็ใส่ไซส์เดียวกับจอยแล้ว37โอ้ยเด็กสมัยนี้โตเร็วเร็วและล่าสุดสูงเท่าฉันแล้วค่ะน้องนานินะคะตายแล้วนี่แม่เตี้ยหรือยังไงเนี่ยลูกเอ้ยงงมากนะจ๊ะดีแล้วลูกสูงไวๆนะคะโตไวๆเดี๋ยวพอเราดูเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปช้อปปิ้งนะคะของกินของใช้เข้าบ้านค่ะนะคะแล้วเราก็มาช้อปปิ้งต่อเลยนะคะเป็นขนมนมเนยนะคะที่สองสาวเนี่ยชอบมากๆเลยอุ้ยอีมาม่าเกาหลีห่อชมพูเนี่ยน้องนานิชอบมากนะคะต้องมีติดบ้านไว้ตลอดเลยนะคะยามไหนดึกๆที่หิวแล้วแบบไลน์แมนปิดก็เนี่ยมาม่าช่วยชีวิตนะคะส่วนน้องนาโนก็ชอบกินพวกขนมพวกเยลลี่นะคะก็ซื้อตุนๆไปค่ะ